ภูดานพระอินทร์นะฮะ ดูกังหันลมนะเพื่อนๆสวยงามนะฮะ เราซูมหน่อยนะฮะ โอ้โห ปลายฝนต้นหนาวนะฮะ อยู่กับคุณมอสนะคุณมอสคุณมอสอยากมาประชันนะอยากมาประชันนะฮะ อืม น้อง กังหันลมเด้อขอยทายจากวัด อะไรนะก็ภู อ่าภูดานพระอินทร์นะฮะ ดูกังหันลมนะเพื่อนๆสวยงามนะฮะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสองสิบสามสิบสอง งามงามเราถ่ายจากตัวพระเจดีย์นะฮะ ที่วัด ดานพระอินทร์นะฮะเพื่อนๆมันจะมีภูเขาอีกลูกนะฮะ ก็นะฮะเดี๋ยวเรา วันว่างๆเราจะไปสัมผัส อ่า ของจริงของกังหันลมนะ มันลมมีหลีพี่น้อง ลมลมลม ลมลมก็กล้องเกือบกระเด็น เออ งามบ่พี่น้อง อืม สวยงามนะฮะพระรามเก้านะฮะ อ่า ครับ มันบ่แดดได้พี่น้อง เป็นกังหันลมบ่พี่น้อง หมุนเลื่อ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 นเลย เราซูมหน่อยนะฮะ โอ้โห ปลายฝนต้นหนาวนะฮะ อืม เอ้าเขมรน้อยมาโผล่ในกล้องนะฮะ เซี่ยวลูกเดี๋ยวไปกันเลยพี่น้อง วิวกังหันลมให้เพื่อนได้ชมนะฮะ ดูเบิ่งเลยพี่น้อง กังหันลมด้านหลังนะฮะ เรายืนอยู่ตรงพระเจดีย์จำลองนะฮะ วัดภูดานพระอินทร์นะฮะ เห็นไหมฮะ สวยงามนะฮะ เห็นไหมครับเพื่อน ผมนับแล้วน่าจะมี สิบสี่ตัวนะฮะ อืม นะเห็นไหมฮะเห็นไหม อืม ไหมครับ อยู่ด้านหลังนะด้านหลัง กังหันลมนะฮะ ด้านหลัง อยู่กับคุณมอสนะคุณมอสคุณมอสอยากมาประชันนะอยากมาประชันนะ อืม very good นะฮะ เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณน้ำเต้าทัวร์ชิม channel YouTube ด้วยนะครับผม